สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้มื้อนี้คือเก่า หากับแกล้มครับหากับแกล้ม จวดครับ บักสองเศร้าจังหน่อย พอดีไปตลาดได้ หมากลิ้นฟ้าครับ หอยหัวหอยมา เดี๋ยวผมใส่เบิ้งผมจะก้อยแบบ ก้อยหอย ใส่หมากลิ้นฟ้าหรือก้อยหมากลิ้นฟ้าใส่หอยเดี๋ยวมาเบิ้งกัน นี่ครับผม หอยซื้อมาจากตลาด เขาแกะไว้แล้วครับเขากลับมาล้างไหมมาต้มไหมครับเศร้าขั้นเกียร์ใส่ใบ ตะไคร้สาดสาดแล้วก็เช็คเบิ้ง เบิ้งหัวนะครับ ว่าเขาเอาเอาตามันออกบ่ เขาเอาออกว่าเบิดครับเขาต้องมามาเช็คทำความสะอาดไหม มาต้มไหมครับ แล้วใส่มันสีข้าวเด้อ มาต้มมาล้างให้ดีคั่นน้ำเกลือคั่นใบตะไคร้ครับ แล้วก็ นี่นะฮะใบหมากลิ้นฟ้าผม ปลาตองหน่วยสามสิบบาทเบิ้งเอาพี่น้องเนี่ย สองนิ้วเครื่อง อันนี้นะครับหน่วยสามสิบบาทอ่ะ เบิ้งเอารถปลาตองอ่ะ จักเขาสิเอิ้นก้อยหมากลิ้นฟ้าหรือ ก้อยหอยใส่หมากลิ้นฟ้าเดี๋ยวแต่ผู้ถนัดเลยครับเด้อเครื่องปรุงผมก็จะมี มีหอย หัวหอยน่ะเดี๋ยวเฮา หัวหอยนี่เดี๋ยวเฮาจะเอาไปหั่น เดี๋ยวมีน้ำปลาอืม พริกป่นผงนัว น้ำปลาร้า ขันผู้ว่ามักกับบ่ต้องใส่ก็ได้ครับเด้อ แล้วก็ข้าวคั่วผมข้าวคั่ว ก็มีบักนาวบักพริกโดด ต้นหอม ผักชีไปเรื่อยนะประมาณนี้แหละครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปเผา บักลิ้นฟ้าจะข้าวกันครับผม แล้วยังมาตามกันไหม ครับบัดนี้ หั่นตัวบัดนี้ ผมเผามาเรียบร้อยเลยครับได้ประมาณนี้แหละ บ่ได้เฮ็ดหลายครับกินคนเดียว พอได้แก้ม หั่นครับหั่นเดี๋ยวแต่ผู้มักหน่อยนะมักใหญ่ครับเด้อ เอาตาม ตามมักเลย มักน้อยมักใหญ่ แต่ว่าก็อย่าน้อยหลายครับมันสิบ่แซ่บ ใหญ่ก็อย่าใหญ่หลาย มันบ่เข้าพริกเข้าเกลือครับประมาณนี้แหละครับ ต้องเลือกหน่วยอ่อนๆนะครับเด้ออย่าไปเลือกหน่วยใหญ่หลายหรอก มันแก่หยำบ่ขาดครับลิ้นฟ้า อืม หั่นนี่แล้วผมหั่นหอยหอยตัวครับ อืม เอา ใส่หม้อไว้ ตามด้วยนี่ครับ หอยครับ เดี๋ยวจะผู้มัก ตัวหน่อยตัวใหญ่ล้างอ่านแล้วครับหั่นเลยครับ เห็นว่า หั่นทั้งนี้ครับหั่นทั้งนี้ น้อยหลายมันก็ บ่แซ่บใหญ่หลายมันก็บ่เข้าเนื้อครับ เครื่องบ่เข้าเนื้อ อืม หั่นประมาณนี้แหละครับ เนาะ พอได้แก้ม สองเศร้า ครับ อ่ะเดี๋ยวผมหั่นเรียกจะเข้านะครับผมจะมาตามกันไหม หั่นผักต่อครับหั่นผักต่อ ต้นชีผักชีผมมีครับผมไม่ได้ผักชีไปเรื่อย ทำนี่ของหอมบ่แห้งหรอครับ อืม อันนี้ก็หอมบ่แห้งแล้ว ใส่หลายครับมักผัก อืม มันนี่ครับพริกโดดพริกโดด ลิ้นฟ้ามันเผ็ดอยู่แล้วเด้อครับเด้อ บ่ต้อง บ่ต้องหลายเด้อล่ะ มันสิเผ็ดโพดครับ แต่ผมมักกินเผ็ดก็บ่เป็นหยังครับใส่หลายมักพริกโดด ผมก็สิใส่ประมาณส่ำนี้ก่อนครับคันบ่พอผมยังสิลงใหม่ ย้านมันเผ็ดโพด นี่ ว้ายออกแถมๆจังหน่อยกัน บ่ถึง สีมักเผ็ดอยู่ครับ อืม โอ้ขวดน้ำปลาตกเอาโอเค เนี่ยบักนาวปาดไว้ก่อนบัด คิดว่าใส่หน่วยหนึ่งครับบักนาว ปาดไว้หน่วยหนึ่งเลยครับ ปรุงกันครับบาดเนี่ยเดี๋ยวผมหาตะพงทัพพี่ก่อน เอาครับบาดเนี่ย ปรุงครับบาดเนี่ย นี่นี่จะมี นี่ครับบักลิ้นฟ้าครับหอย หอยกับสีไรก็บักลิ้นฟ้าผมจัก เดี๋ยวจะผู้มักครับ อ๋อ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคนครับปรุงกัน ขั้นแรกขั้นแรกอย่าลืม ใส่ผงนัวก่อนครับ เราจะมักเด้ออย่าลืมใส่ก้อนหมูครับ อ๋อ ประมาณนี้ น้ำปลาร้าครับ ผู้ว่ามักก็ไม่ต้องใส่ ใส่พ่อมันได้น้อยจังน้อยพ่อครับซ้อนเดียวก็พอละ ต้องมาตามด้วย น้ำปลาครับ อืม น้ำปลา พริกป่น เอา อืม พริกป่น บักนาวครับ บักนาวหน่อยหนึ่งใส่เบิดเลย รสจี๊ดจัด เอา นี่ครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วเองครับเนี่ย ใส่สองทัพพีกันเลยครับ เอา เดี๋ยวครับคนจังหน่อยจังใส่ผักครับ อืมอืมหน่อยหน่อยกินผู้เดียวว่าเทศหน่อยว่าเมียนตัวนี้แม่ หลายตัวครับนี่ อืม ตามดิผักไปเลยครับเสียเวลา ผักบักพริกโดดใส่ลงไปเหนียวหั่นไว้ ใบบักกูดว่าได้ใส่เด้อครับตะไคร้ว่าได้ใส่เด้อ มันพวกมากกับใส่ครับ แล้วผมว่ามันบ่เข้ากัน หอมกับครัวครับหอมกับครัว หอมปลาแดกกระพ้องกัน อืม อืมซิมซิมซิม ขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตใส่มือ อืม เว้ย ขาดน้ำปลาหน่อยครับ ขาดน้ำปลาหน่อยโอ้แจ๋ว โอเคครับผม เดี๋ยวตักไปจานจัดจานงามเดี๋ยวซิมให้เบิ้งอีกครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำล่องมาแล้วเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า ประมาณนี้ครับ อืมเดี๋ยวไปไม่ท่านมีแนวแก่อยู่ครับเดี๋ยวหาแนวแก่ก่อน หาแนวแก่หน่อย มันยังเข้ากันครับ อืม นี่แหละสีเขียวนี่แหละ อืม อืม ซิมมาซิม อืม เดี๋ยว ซิมครับนี่ โอ้เขานี่ครับสองเศร้าอีหลีครับพี่น้อง เขาครับเขาเนี่ย จังจังถือกดพริกดูเขาเองโอ้ สุดยอด แนะนำ ให้ใส่ปลาร้าเลยครับจังสิแซ่บ ออกง่วงหน่อยครับ อืม กับแกล้มก็ได้ครับ กับแกล้มได้กับข้าวก็ดีครับ อืม แจ๋วแจ๋ว ขมนิดๆครับ หอยกับกึบกึบ กึดกึด อืม จัง จุ่ม สองเศร้าครับ อือ อืม อืม โอ้แขวว่าดีอยู่ยากเด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อหนุ่มอีสานล่องใต้ครับผม มีคลิป มีหลายคลิปอยู่ครับคลิปก้อยหมากลิ้นฟ้า ใส่ ปลากระป๋องก็มี ใส่จะหมากลิ้นฟ้าอย่างเดียวก็มีครับ ต้อง ฝากติดตามได้หลาย อยู่คลิปเก่าอะไรครับ มีคลิปหนึ่งคนเบิ่งเป็นแสนก้อยหมากลิ้นฟ้านะครับ ของผมเฮ็ดน่ะ เบิ่งคลิปนี้ผมก้อยหมากลิ้นฟ้าใส่ ใส่หอย เอฟ ซี เขาแนะนำว่าใส่ใส่หอยมันสิแซ่บว่าท่านว่าเออมันความเพิ่นนี่เด้ สุดยอด ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ หนุ่มอีสานล่องใต้ครับผมสวัสดี